มาเริ่มชื่อนายปัดแก้วเนี่ยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชาลิมติ้วครับ นี้มาตรวจสอบระบบไฟฟ้ารถยนต์ครับ แต่ครับผม แต่ปกติดีครับ ต่อไปไฟเลี้ยวซ้ายแล้วขวาครับ ซ้ายครับ ปกติครับ ขวาครับปกติครับผม ต่อแบงค์หลังครับ ซ้ายปกติครับ ขวาปกติครับผม ต่อไปตรวจสอบ ไฟฉุกเฉินครับ ปกติครับผม ต่อไปของไฟเบรกครับ ไฟเบรกติดแค่ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาผิดปกติครับผม ต่อไป ไฟหัวทางครับ ไฟทางติดปกติสองข้างกันนะครับผม ต่อไปตรวจสอบการทำงานของไฟหน้าครับ ไฟหน้าครับปกติครับผม ต่อไปไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็ทำงานดีครับผม ต่อไปทดสอบไฟในห้องโดยสารครับผม ปกติครับผม ต่อไปเมื่อเปิดสวิตช์ออนนะครับ ไฟหน้าปัดก็จะติด นะครับ สว่างครับผม ต่อไปเมื่อติดรถครับผม ติดเปิดสวิตช์ออนครับ นี่ครับติดปกติอยู่ครับ สว่างครับ ต่อไป ตรวจสอบครับ ระบบเดินเบาครับ ทำที่ยี่สิบโวลต์ครับผม อ่าสิบสองจุดสิบสามโวลต์ครับ ต่อไปเล็กนะครับ อ่าสิบสองจุดหกเอ็ดครับผม ครับ ครับต้องครับ